สวัสดีครับพบกับผมจอง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่ง คลิปนี้มาปั่นนานะครับ ติดเครื่องหว่านโรตารี่ กับเครื่องหว่านข้าวติดหน้ารถนะครับ มาสองคันเหมือนเดิมครับ ระหว่าง เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ กับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ก็คืองาน ต้องใช้ความละเอียดนะครับ ไม่งั้นข้าวเขาจะไม่เกิด นาตรงนี้ก็ประมาณสิบไร่นะครับ ข้าวก็ หนาประมาณนี้นะครับ หญ้ามันก็จะ ไม่ลงเท่าไหร่นะครับ นี่ มันก็จะมี อย่างนี้อยู่นะครับ เพราะว่า เขาไถแค่รอบเดียวนะครับ ตรงนี้ ดู แล้วก็ไถนานเกิน น่าจะเดือนกว่าเกือบสองเดือนได้แล้วมั้ง แล้วมันเจอฝนและเจอหญ้านะครับ ดูร่องตรงนี้ก็ ปกตินี่ เวลารอบสองเขาจะกบร่องให้นะครับ นี่ วิ่งไปกลับ ไม่ให้มันมีร่องอย่างนี้ ถ้าเวลาปั่นมันจะ มันจะเป็นร่องกลางเลย มันกดไม่ลงนะครับ ตามที่เคยทำมานะ แต่บางคนเขาก็อาจจะมีสูตรของเขาก็แล้วแต่ แต่ละคนแล้วกันนะครับ นะ ความหนานี่ไม่จำกัดนะครับ ข้าวกอขอโคตรสวยเลย ต้องปรับแขนฝั่งขวาขึ้นอีกนะครับมันจะ นี่มันจะเป็นร่องอย่างนี้ หวานเต็มอัลบั้มเลย มันเดินตามไม่ทันนะครับ มันเร็ว เอ๊ ซัดมาแล้วนี่ สูบได้นี่ เนียนกิ๊บนะครับ นี่ถ้ารอบสองก็จะประมาณนี้ดินมันก็จะ ละเอียดยิบเลย แต่อย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไถลึกๆไว้นี่จะโคตรดีเลยนะครับ ตัวนี้มันจะตื้นนิดนึง น่าจะไถตอนดินแก่น มาแล้วครับ เอาตีคู่เลยเปล่า จัดไป แข่งกันได้ต้องงานต้องออกด้วยนะครับ ไม่ใช่แข่งกันแล้ว งานไม่ได้นี่ไม่ไหวนะ น่าจะสับสองนะครับคันนี้ อันนี้น่าจะไฮหนึ่งแน่เลย ไม่มาแล้วครับ ไอ้สายลุงของเรา ห้าวจริงครับคันนี้ ท่านผู้ชมก็โคตรเยอะเลย เอา ไฮสองแน่หรือเปล่าครับนี่เสียงออกแต่ไม่เหยียบคันเร่ง นี่ครับมันต้องได้อย่างนี้ ถึงจะผ่าน เดี๋ยวต้องบอกเขายกขึ้นอีกนิดนึงนะครับ บางทีคนขับเขาเบอร์ ขับรถเยอะ ขึ้นอีกสัก สองเกียวสามเกียวน่าจะได้นะครับ ไปไปเติมข้าวพอดีครับเดี๋ยวพาไปดูข้าวเลย ว่าข้าวเขาจะสวยขนาดไหน เหมือนข้าวซื้อเลยนะครับดูครับท่านผู้ชม โคตรเอาอ่ะ ดูครับ อย่างกับข้าวซื้อนะครับดู
ก็ปล่อยหนีเลย เขาเล่นนี้
แต่งตัวโคตรหล่อนะครับหล่อกว่าไปตลาดอีก
สามแล้วเลย ก็หาขาแล้ว
มันต้องมันต้องเอาแขนขึ้นขาขึ้นอีกจักหน่อย มันยังบ่มันยังบ่อนเป็นข้อง
อะไร
แขนทางขวา
นั่นคือนี่นะ
ข้าวโคตรหนักเลยครับ แบบแน่นยัดเลย ผลงานก็ เต็มเต็มสิบนี่ก็ได้อยู่เก้าจุดห้า อีกจุดห้าคนขับไม่หล่อนะครับ นี่ ก็โอเคอยู่ ไปครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากติดตามช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งด้วยนะครับ